วันคืนที่เนิ่นนาน ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มากมายสักแค่ไหน ก็ยังฝันไกล เราต้องเดินต่อไปด้วยกัน
เดินอยู่บนเส้นทาง ทุกชิ้นส่วนคือความหวังและยังให้ความหมาย เติมเต็มในหัวใจ ที่จะก้าวเดินไปให้พร้อมกัน
ความอบอุ่นที่เคยให้กัน แบ่งปันเติมกำลังใจ เราแบ่งปันหัวใจ ความสุขนั้นมีความหมายยิ่งใหญ่ ต่อกันโว้ ก้าวไปกับฉัน ไม่ไกลห่างแม้เวลาจะนานเท่าไหร คงจะได้พบ ความสำเร็จในหัวใจ ที่จะก้าวไปด้วยกัน แค่เราเท่านั้น ทุ่มเททุกอย่างรักจะพาเราเดินข้ามไป คงจะเป็นเพราะ ทุกชิ้นส่วนของหัวใจ ที่จะรวมกันไว้พร้อมจะก้าวเดินไปสร้างฝันที่มันคงไว้ให้สมบูรณ์
เส้นทางที่แสนไกล เมื่อแรงใจยังมุ่งหวังมันคงในจุดหมายด้วยความตั้งใจ เราจะมีวันนี้ด้วยกัน ชิ้นส่วนที่มากมาย เติมเต็มกันต่อไปไม่ท้อไม่หยุดฝัน พวกเราจะช่วยกันสร้างสรรค์เติบโตเหล่านั้นให้ยั่งยืน
ความอบอุ่นที่ได้ให้กัน แบ่งปันเติมกำลังใจ เราแบ่งปันหัวใจ ความสุขนั้นมีความหมายยิ่งใหญ่ ต่อกัน
ก้าวไปกับฉัน ไม่ไกลห่างมาเวลาจะนานเท่าไหร คงจะได้พบ ความสำเร็จในหัวใจ ที่จะก้าวไปด้วยกัน แค่เราเท่านั้น ทุ่มเททุกอย่างรักจะพา
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Talent Special นะครับ ซึ่งใน EP แรกนี้นะครับ เกมจะพาทุกคนนะครับ ไปดูความพร้อมของทีมโค้ชแอมมารี่นะครับ ว่าเบื้องหลังของการซ้อมเนี่ยจะสนุกขนาดไหน ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปชมกันได้เลยครับ ไปค่ะเราไปค่ะ เออ มาแล้วมาแล้ว ยัง แนะนำตัวนิดนึงแล้วก็มาจากสังกัดไหนเริ่มจากที่ครูแอมมารี่ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะโค้ชแอมมารี่นะคะค่ะ
สวัสดีครับ ผมป๊อปอภิชาติสะศรีนะครับ จากสังกัด F&N Dairy โรจนะอยุธยาครับผม
สวัสดีครับ ผมพัสกรตะการจันทร์ครับผมจากสังกัด FNN Dairy อยุธยาเช่นกันครับผม
สวัสดีครับ ผมสมชายสมประเสริฐมาจากบริษัทนำเมืองจำกัดครับผม
สวัสดีค่ะ ปาล์มค่ะ วิจิตราค้าสธรรมค่ะ จากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โดนัท ณัชยาคุณสมบัติมาจากโรงเรียนมหาชัยพิทยาคารค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุสรณ์สุวรรณครับ ชื่อเล่นชื่อน้องหมูครับ มาจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยครับ
ครับทำไมถึงต้องเป็นผู้เข้าประกวดทั้ง 6 คนนี้เข้ามาอยู่ในทีมครับผม
จริงๆแล้วเนี่ย ทีมครูแอมเนี่ยจะเป็นแบบแนวลูกทุ่งมาตั้งแต่ต้นแล้วเนาะทีนี้พอกะทีแรกไว้เนี่ยกะว่าอยากจะลองเปลี่ยนแนวดูบ้าง แต่พอเรามาเห็น ทีมน้องๆที่เข้าประกวดอะค่ะแต่ละคนมีความสามารถทางด้านการร้องลูกทุ่งเราก็เลยมานั่งคิดว่าเรามี standby โชว์ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบทำแบบนี้ขึ้นมาบ้าง แล้วพอเราเห็น choice ของแต่ละคนอะเลยรู้สึกว่าอ่ะปีเนี้ยขอทำอีกสักหนึ่งปี แล้วแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมีจุดเด่นทางด้านของการร้องอยู่แล้ว เพราะมันคือการประกวดร้องเพลง แต่พอมาเห็นเทคนิคของการร้องของแต่ละคนเนี่ยร้องดีกันมาก จนเรารู้สึกว่าเราอยากได้น้องเข้ามาร่วมทีมเพื่อที่จะทำให้โชว์การร้องของปีนี้ของเราค่ะ ดูสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นอ่ะฮะ
ครับอยากให้คุณครูแอมมารี่นะครับพูดถึงน้องๆแต่ละคนครับว่าแต่ละคนมีจุดเด่นยังไงบ้างที่จะไปฟาดกับทีมอื่นๆครับผม
อย่างแรกคือทุกคนที่เหมือนกันคือร้องดี อันนี้คือยอมรับเลยว่าเพราะว่าแย่ง ชิงฟัดกับครูทุกท่านโค้ชทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นน้องปาล์มอย่างน้องปาล์มอ่ะคนแรก อันนี้เป็นคนเก่าที่ครูแอมอยากได้ตั้งแต่ปีแรกแล้ว แต่เราก็ไม่ชนะเขาสักที เรารู้สึกแบบว่าทำไม power เรายังมันไม่พอสะสมมันยังไม่พอไงปีแรก เรารู้สึกว่า power เราไม่พอ ปีที่2เราก็ยังไม่ได้สักที จนปีนี้บอกเลยว่าปีนี้ฉันขอเถอะปาล์มเธออยากอยู่กับทีมฉันไหมเดี๋ยวฉันจะปั้นให้เธอเป็นแบบว่านะนางพญาบนเวทีเขาก็บอกว่า ก็ได้ค่ะ ก็เลยได้น้องมาร่วมทีมในครั้งนี้ อันนี้คือดีใจมาก เพราะว่ารอปาล์มมานานมากแล้ว แล้วก็คนต่อไปเนี่ยก็คือพี่ติ๊ก อันนี้พี่ติ๊กพอได้ยินเสียงปุ๊บนี่คือรักเลย เพราะพี่ติ๊กร้องเพลงดีมาก อย่างที่ใครๆทราบกันคือพี่ติ๊กร้องลูกทุ่งดีมาก ฉะนั้นถ้าเกิดมาร่วมทีมเนี่ยทีมครูแอม strong แน่นอนสองคนเนี้ยตัวพ่อตัวแม่ยืนหนึ่งแน่นอนอ่ะพอได้มาก็รู้สึกว่าโชว์เราเริ่มแบบโอเคขึ้นแล้วทีนี้เราอยากจะหาแขนหาขาให้มันดูแบบว่าครบองค์ยิ่งขึ้น ก็จะมีน้องๆนี่เด็กๆหนูน้อยหอยสัง ร้องลูกทุ่งดีทั้งคู่เหมือนกัน อันนี้อาจจะต้องปรับ energy นิดหนึ่งเพราะว่าเขาอาจจะแบบดูนิ่งๆเฉยๆเขาร้องเพลงช้ามาตลอดชีวิต แต่พอมาทีมครูแอมครูแอมก็อยากทำอะไรให้มันแบบดูมีสีสันมากขึ้นแหละเพราะมันคือลูกทุ่งอะเนาะเราก็เลยปรับให้เขานิดๆหน่อยๆแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ครูแอมเชื่อว่าเขาทำได้ ก็เลยคิดว่าถ้าได้มาปรับไม่ยากทีนี้ทั้งสองหนุ่มอันนี้เขาอยู่สังกัดเดียวกัน ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราได้น้องทั้งสองคนนี้มาเนี่ยหนึ่งเรามีไอเดียของการร้องอยู่แล้ว แล้วอันเนี้ยเขาก็ร้องเป็นแนวเขาเรียกว่าอะไรนะแนวลูกทุ่งอีสานอ่ะฮะใช่ลูกทุ่งอีสานแล้วเขาร้องดี อันนี้ไม่ได้ลูกทุ่งอีสานซะทีเดียวแต่เป็นลูกทุ่งแล้วเราสามารถปรับได้พอได้เขาสองคนมามันก็เลยลงล็อกกับโชว์ที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกค่ะ
และทีนี้นะครับอยากให้ลูกทีมพูดถึงโค้ชนิดนึงพอเข้ามาอยู่ในทีมของโค้ชแอมมารี่แล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่ปาล์ม
พี่ปาล์มก่อนนะคะ ก็อย่างที่ครูแอมบอกค่ะว่าปีแรกก็มีโอกาสได้ไปอยู่กับครูเจนะคะ ทีมปีที่แล้วก็เป็นกับครูเอ็มนะคะ จริงๆก็แอบมองทีมครูแอมไว้ว่า อยากเข้ามาอยู่กับทีมครูแอมเพราะว่าเราเห็นตอนโชว์ของปีที่ผ่านๆมาอะไรเงี้ยของครูแอมก็จะเป็น แนวสนุกสนานแล้วก็เป็นเพลงลูกทุ่งเป็นหลักซึ่งตัวตนของเราจริงๆคือเราเป็นแบบสาวลูกทุ่งแท้ๆมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะแต่ว่าพอเราเข้าไปอยู่กับทีมอื่นๆเราก็จะต้องแบบเอาภาพรวมของทีมเป็นหลักนะคะพอปีนี้ได้มาอยู่กับครูแอมก็ดีใจมากค่ะที่แบบจะได้มาเป็นตัวเองสักทีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ภูมิใจนะครับที่ได้เข้ามาร่วมทีมกับคุณครูแอมมารี่นะครับ ทั้งที่ว่าปีก่อนๆกี่ปีนะ 4-5 ปีเนาะเพิ่งจะเข้ามาปีนี้ปีแรกนะครับ ก็ไม่เคยร่วมทีมแบบนี้สักทีนะแต่พอมา ใกล้ชิดคุณครูแล้วแบบเป็นคนที่ ร่าเริงสนุกมาก
ตัวเหรอคะหนูมาปีนี้เป็นปีแรกนะคะหนูก็ไม่รู้ค่ะว่าจะได้มาอยู่ ทีมใครนี่คือไม่ได้ตั้งเป้าอยู่แล้วค่ะว่าจะไปอยู่กับทีมใครแต่ หนูไปอยู่กับทีมไหนหนูก็ยินดี
ทีมค่ะถามว่าหนูเป็นยังไงที่ได้มาอยู่กับครูแอมมารี่นะคะ
อันนี้ตอนประกวดน่ะ นางร้องไห้บนเวทีด้วยนะคือนางตื่นเต้นมาก แล้วพอรู้ว่าเข้ารอบคือร้องไห้เราแบบว่าคือโค้ชทำอะไรผิดหรือเปล่าร้องไห้ตอนร้องคู่ก็ร้องไห้ แล้วพอได้รางวัลที่ไอ้เข้ารอบของโค้ชทีมโค้ชเนี่ยก็ร้องไห้อีก รู้สึกว่านางดูอ่อนโยน
ครับส่วนผมนะครับก็คือ ผมก็ไม่คิดนะครับว่าจะได้เข้ารอบมาอยู่ทีมครูเอมนะครับก็ผมก็ปีที่แล้วผมก็สมัครมาแล้วกันแต่ว่าไม่ <laughs> มันไม่เข้ารอบครับก็เลยฝึกฝนใหม่ก็ส่งคลิปมาก็ได้เข้ารอบมาตรงนี้ครับก็ผมคิดได้ว่าผมจะทำให้เต็มที่อย่างเดียวครับผม
พี่สองท่านด้านหน้าครับผมทำไมถึงตัดสินใจส่งคลิปเข้ามาประกวดครับผม
เป็นปีแรกด้วยครับที่รู้ข่าวว่ามีกิจกรรมแบบนี้ก็เลยอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองดูสักครั้งหนึ่งส่งคลิปวิดีโอเข้ามาลองดูเผื่อมีโอกาสได้เข้ามาแบบการร้องเพลงที่มากกว่าที่จะร้องเพลงในโรงงานอะไรประมาณนี้ครับผม
เป็นปีแรกเลยครับตื่นเต้นเหมือนกันนะครับก็ไม่คิดว่าจะเข้ามาถึงที่นี่ได้ก็ ดีใจครับครูแอมมารี่น่ารัก ครูแอมมารี่ สอนดีมากเลยครับผมว่าชอบในสไตล์การสอนของครูเอมิลี่ไม่ได้กดดันเกินไปแต่จะเป็นการสอนเรามากกว่าครับผม
ครูแอมลี่ครับปีนี้ที่ครูแอมจัดโชว์มาเนี่ยจะมาในรูปแบบไหน
จริงๆ ปีนี้ทุกคนก็คงรู้กันอยู่แล้วแหละว่ายังไงก็ลูกทุ่ง100%ดูจากลูกทีมแต่ละคนแต่ละคนนี่ก็แบบว่าโอ้โหอลังการงานสร้างเรื่องร้องเพลงลูกทุ่งกันอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องรายละเอียดเนี่ยไปรอติดตามบนเวที เพราะว่าปีนี้ มีทั้งเปรี้ยวหวานเผ็ดคือทุกรสอะค่ะเราจะไม่ได้เน้นเถิดเทิงอะไรที่แบบว่าอย่างเดียวละอย่างน้อยคือแบบอยากให้แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยได้แสดงความสามารถของตัวเองได้เต็มที่ เพราะว่าจริงๆแล้วลูกทีมของคุณแอมแต่ละคนนะคะ คุณแอมจะไม่เปลี่ยนอะไรเขาเยอะ เพราะการที่เป็นตัวเขาเองเนี่ยโค้ชจะไม่เหนื่อยมาก เราจะไม่เปลี่ยนอะไรเขามาก แต่เราแค่อยากจะให้เขาโชว์ความสามารถของเขาอะให้เต็มที่ ฉะนั้นในเมื่อเราเลือกอะไรที่มันตรงจุดกับเขาเขาจะไม่กดดันอะไรตัวเองมาก แล้วการร้องเพลงมันกดดันไม่ได้อะทุกอย่างมันจะต้องมาจาก inner มาจากในสิ่งที่แบบเป็นตัวตนของเขา ฉะนั้นโชว์ในครั้งนี้เนี่ยรับรองว่าสนุกคุณแอมบอกได้ว่ารับรองว่าสนุกกว่าปีที่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นนะครับอยากให้ครูแอมเลือกที่หรือว่าลูกทีมสักหนึ่งคนนะฮะโชว์ของออกมาสักนิดนึงให้ทีมอื่นแบบว่าข่มขวัญเขาหน่อยอะไรเงี้ย
ตายแล้วต้องหาคนที่เก่งน้อยที่สุดใช่ไหมเนี่ย อ่ะคนเก่งน้อยที่สุดเอาตัวพ่อเลยแล้วกัน ให้พี่ติ๊กโชว์เลยค่ะ ข่มไว้ก่อนข่มไว้ก่อน
เพียงพี่ได้พบสบตา น้องมา เที่ยวที่วสป
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นให้ครูแอมนะครับลองพูดถึงโค้ชทีมอื่นนิดนึงคิดว่าโค้ชทีมอื่นนะในปีนี้จะมาในรูปแบบไหน
สิ่งที่มันจะต้องวัดกันเนี่ยก็โชว์แล้วล่ะค่ะ เรื่องร้องแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยแต่ละทีมร้องดีทุกทีม แต่ที่จะต้องมางัดกันเนี่ยก็คือโชว์
อีก 2 อาทิตย์นะครับจะถึงวันโชว์จริงแล้วที่จะต้องทำการแสดงจริงแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับผม
จ้ะ อ่ะ
ตอนนี้ก็รู้สึก จะพยายามซ้อมให้เต็มที่ครับผม เดี๋ยวพอถึงวันแข่ง ดูกันอีกทีครับ
รู้สึกว่าตื่นเต้นนะครับใกล้แล้วก็รู้สึกว่า มีความแบบตื่นเต้นนิดหน่อยก็ต้องรีบพยายามซ้อมให้ดีที่สุดครับผม
ครับผมอยากให้ครูแอมนะครับให้ฝากถึงท่านผู้ชมอะครับเป็นกำลังใจกำลังเชียร์ให้กับทีมของครูแอมหน่อยครับ
ค่ะ ปีนี้นะคะครูแอมก็พยายามทำโชว์ให้ดีมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว เพื่อที่จะอยากที่จะมอบความสุขแล้วก็ความสนุกมอบอรรถรสให้กับทุกๆคนที่ติดตามรอคอยทีมครูแอมมาเนี่ยให้มีความสุขมากที่สุด แล้วก็เต็มอิ่มกับโชว์การแสดงการร้องเพลงในครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ปีนี้นะคะพวกเราก็ทำงานกันเต็มที่มาก ก็อยากจะให้ทุกๆคนช่วยส่งกำลังใจติดตาม แล้วก็เป็นแรงเชียร์ให้กับทีมโค้ชแอมมารีด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่
หนูก็กลัวเขาตอนแรกหนูยอมรับเลยว่าตอนหนูมาแรกๆหนูกลัวพี่เขา
หนูหันไปดูแต่ละคนข้างหลังมันน่ากลัวทุกคน
กลัวคนไหนสุดมุกเม็ก
เมาโค้ชทีมอื่นหน่อยครับคิดว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนบ้างครับ
โอ้ย ก็ทำอะไรเดิมๆน่าเบื่อซ้ำซาก ไม่ค่อยคิดอะไรกันนอกกรอบ